สวัสดีครับผมเอิร์ธจาก TopCar นะครับและวันนี้นะครับ บอกเลยคันนี้เนี่ยทุกคนหามาเยอะมากเลยครับนั่นก็คือ BMW X1 นะครับในราคาที่อยู่ครึ่งล้านเท่านั้นเองครับผมและคันนี้นะครับเป็น BMW X1 18i นะครับตัวโฉมสปอร์ตซึ่งเป็นตัว LCI หรือ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับและ Minor Change ดูยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันครับ Minor Change นะครับไฟหน้านะครับเห็นไหมครับจะมีร่องขีดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตัวก่อน LCI นะครับก็จะเป็นรังผึ้งนะครับสำหรับตัว Minor Change และตัวกันชนนะครับก็จะมีร่องแบบนี้ขึ้นมานะครับมีครีบตรงนี้ขึ้นมาทั้งสองฝั่งครับผม เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Minor Change นะครับและแก้ปัญหาในเรื่องของพวงมาลัยนะครับที่ทำให้การเบาขึ้นมากกว่าตัวก่อนหน้านี้นะครับตัวก่อนหน้า Pre LCI นะครับผมและเป็นไงบ้างครับ โอ้โห ตัวล้อนะครับล้อก็จะเป็นลายสปอร์ตนะครับผมตัวท็อปตอนนั้นก็จะเป็นตัว Highline นะครับและที่พิเศษยิ่งกว่านั้นสำหรับตัว BMW X1 18i นะครับเอิร์ธอยากให้พามาชมกันตรงนี้ดีกว่าครับผม เบาะข้างใน โอ้โหดูก่อนครับผมว่าเบาะข้างในเป็นสีแดงครับ นี่ครับผมผนังด้านข้างนะครับ เบาะนะครับปรับ memory เบาะปรับไฟฟ้านะครับกระจกพับข้างไฟฟ้า โอ้โหดูครับและไมล์ ให้ดูกันดีกว่าว่าไมล์เนี่ยเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเอิร์ธพามาให้ชมกันครับดูก่อนภายในนี่ใหม่มากจริงๆโอ้โห และพวงมาลัยนะครับเย็บกับด้ายสีแดงนะครับผมเป็นตัว multifunction นะครับผม มา เวลาสตาร์ทนะครับผมเสียบกุญแจเข้าไปก่อนนะครับกดลงไปและกดสตาร์ทนะครับ ไมล์นะครับอยู่เพียงแค่ 89,000 กิโลเมตรครับเช็คศูนย์ทุกครั้งนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับโอ้โห ใหม่มากจริงๆและแอร์นะครับก็ยังใช้งานได้ไม่มีปัญหาวิทยุใช้งานได้ไม่มีปัญหาเห็นไหมครับแทบไม่มีปุ่มที่ลอกเลยนะครับผมโอ้โห USB เสียบตรงนี้ AUX เสียบตรงนี้นะครับราคานะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งล้านนะครับซึ่งแบบประหยัดมากๆเลยครับผมสำหรับ BMW X1 18i ตัว Sportline คันนี้นะครับและดูเบาะหลังกันก่อนครับ โอ้โห ใหม่มากจริงๆดูครับแทบไม่มีคนนั่งเลยเจ้าของเก่ามือเดียวเท่านั้นเองนะครับ เบาะหนังสีแดงใครอยากได้ใหม่ๆแนะนำเป็นคันนี้เลยครับมาดูเอิร์ธเข้ามาให้ดูนะครับ เป็นไงฮะ180ผมว่ายังสบายเลย legroom โอเคเลยครับผมนั่งสบาย ไม่หลังก็โอเคเลยครับทุกอย่างสำหรับ BMW X1 ตัว E84 คันนี้นะครับโอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยม คันนี้ใหม่ยังใหม่อยู่เลย อ่ะ ดูด้านหลังกันดีกว่าครับ เป็นไงฮะ ดูครับพับเบาะได้ด้วย เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดคุ้มจริงๆและยังใหม่หมดเลยนะน็อตนี่น็อตเดิมไม่เคยถอดทุกอย่างรอยอาร์คเดิมทุกอย่างนะครับไม่เคยทำสี แล้วเวลาปิดนะครับยังไม่ใช่ไฟฟ้าก็กดลงมา แค่นั้นเองไปดูด้านหน้ากันดีกว่าว่าเครื่องยนต์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กดครั้งเดียวนะครับผมมา นี่ครับผมน็อตเดิมทุกอย่างทั้งสองฝั่งนะครับผม นี่ครับ เดิมทุกอย่างห้องเครื่องนะครับเครื่องไม่ได้สั่นมากจนเกินไปปกติของเครื่องเบนซินเลยครับผม เป็นไงครับโอ้โห ใหม่มากจริงคือบอกแล้วว่า รถทุกคันของ TopCar นะครับใหม่มากและมีประวัติตรวจสอบได้มีที่มาที่ไปทุกอย่างนะครับผมสำหรับ รถของ TopCar นะครับผมมา BMW X1 นะครับเป็น SUV รุ่นเล็กของ BMW นะครับตัวนี้เป็นตัว 18i เป็น Sport Line นะครับผมและไมล์นะครับเพียงแค่ 89,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับคันนี้ปี 13 จดปี 14 สีขาวเบาะแดงนะครับคันนี้เป็น Minor Change หรือ LCI เรียบร้อยแล้วนะครับ LCI ก็จะสอนไปต้นคลิปนะครับผมทาง TopCar นะครับขอเสนอขายนะครับในราคาเพียง 699,000 บาทนะครับผมและยังไม่พอครับซื้อรถจากเรานะครับยังมีประกันเครื่องเกียร์ 2 ปีหรือ 10,000 กิโลให้ด้วยนะครับผมและยังแถมสไลด์ ฟรีให้ด้วยเวลารถทุกท่านนะครับเกิดเสียขึ้นมานะครับผมและยังไม่พอครับเรายังมีขัดสีเคลือบแก้วให้ทุกท่านก่อนส่งมอบรถอีกด้วยนะครับผมโอ้โหสำหรับทุกท่านนะครับที่อยากชมรถคันนี้นะครับผมมาเลยครับ search Google Map นะครับ TopCar 88นะครับหรือสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมเราเปิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ไม่มีวันหยุดนะครับ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นครับผมต้อนรับลูกค้าทุกท่านมาชมรถคันนี้กันนะครับและฝากนะครับแพลตฟอร์ม YouTube หรือ Facebook นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพจชื่อ TopCar และ YouTube ชื่อ TopCar นะครับผมโอเคครับย้ำอีกครั้งครับ BMW X1 18i ตัว Sport Line นะครับสีขาวเบาะแดงเรือนไมล์นะครับโชว์เพียง 89,000 กิโลเมตรนะครับมีประกันเครื่องเกียร์มอบให้นะครับ2ปี 10,000 กิโลและยังเคลือบแก้วขัดสีก่อนส่งมอบรถให้ทุกท่านนะครับในราคาเพียง 699,000 บาทนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ